สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกัน เราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มครับ วัดกาญจนาวาส อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ ราคา 200 บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับ มีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร 0994848787 0994848787 ครับ กดติดตาม YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com เฟสบุ๊คร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับ หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มครับ วัดกาญจนาวาส อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ ราคา 200 บาท ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร 0994848787 ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง อย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ